สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop นะครับก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำถึงตัวกระจกแต่งนะครับก็อาจจะเป็นทรงคล้ายๆตัวเดิมนะแต่จะเป็นของพวก touring นะครับเป็นทรง naked เนาะก็จะยึดกับรูกระจกเดิมตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นตัวกระจกทรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันดีกว่าแล้วก็ดูชิ้นส่วนที่เขาให้มานะครับตัวนี้ก็สามารถติดตั้งใส่แทนตัวกระจกเดิมได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับครับสำหรับตัวกระจกที่เราจะติดตั้งนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เป็นทรงเหมือนทรงเดิมนะครับแล้วก็ตรงขาเขาเนี่ยจะมีตัวยางหุ้มมาให้แล้วก็ ตัวปรับข้อนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากใส่ให้ตัวกระจกมันสูงขึ้นโดยที่เราไม่ต้องขันให้สุดรูนะเราก็ปรับตรงนี้เอานะครับแต่นี้นะผมจะใส่ให้สุดรูเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็ปรับออกไว้แบบนี้เนาะ ก็มาดูที่ตัวกระจกนะครับตัวกระจกเนี่ยตัวเลนส์มันจะเป็นเลนส์ใสนะครับ ตัวนี้มันจะไม่หลอกตานะครับมันก็จะเห็นระยะชัดเจนจากด้านหลังหรือด้านข้างของเรานะครับแล้วก็ตรงคอเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ปรับองศาตามที่เราถนัดได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งนะครับตอนติดตั้งเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดของตัวกระจกเดิมนะครับก็จะเป็นน็อตประมาณ 8-10 มิลนะตัวนี้มันก็จะขาเท่ากันนะครับก็นี้เนี่ยผมก็ ใส่เข้าไปได้เลยตัวกระจกเนี่ยเราก็หมุนตามเดิมได้ปกติเลยครับ ตัวนี้เราไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ ครับอันนี้ก็คือตัวกระจกที่เราติดตั้งนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวน็อตที่ผมประคองไว้นะครับแล้วก็เราก็ใช้ยางตัวนี้หุ้มปิดได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับตัวกระจกแต่งที่เป็นทรง naked นะครับก็จะมีอีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นงาน CNC เขาก็จะมีตัวน็อตมาให้นะครับ 8-10 มิลอันนี้ก็เลือกใช้กับตัวรถได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวน็อตเนี่ยยึดกับตรงขากระจกอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวอันนี้นะผมมาติดตั้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งของตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นตัว CNC อย่างที่ผมบอกอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับตัวกระจกเนาะตัวนี้เขาก็จะให้น็อตยึดมาแล้วก็ ตัวประคองนะครับอันนี้นะผมจะติดตั้งให้ดูนะครับตัวนี้เราใส่ น็อตยึด กับตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับอันนี้นะผม ขันไว้ให้มันแน่นก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้อันนี้ยึดอีกทีหนึ่ง ตัวกระจกก็ติดตั้งได้ตามเดิมเลยนะครับตัวนี้เราสามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับเราก็ถอดตัวกระจกเดิมแล้วก็ ใช้ของอุปกรณ์ที่เขามีให้ในชุดตัวกระจกนะครับใส่ติดตั้งได้เลยนะ สำหรับ ตัวนี้จะเป็นแบบ CNC นะครับตัวขามันก็จะมีน็อตยึดต่างหากอีกทีนึงเนาะถ้าเป็นแบบคล้ายๆทรงเดิมที่ผมติดตั้งให้ดูตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นน็อตขายึดมาเลยนะครับ สำหรับตัวกระจกทรงนี้นะครับใส่ได้กับ naked เกือบทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้เราสามารถติดตั้งเองได้นะครับง่ายๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับในกล่องนะตัวนี้เราก็จะมาปิดตัวหัวน็อตตรงนี้นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จเราก็ปิดตัวหัวน็อตนี้เก็บไว้แบบนี้ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว CNC นะ ก็ตัว CNC เนี่ยของทางร้านก็จะเป็นตัวเลนส์ตัดแสงนะครับตัวเลนส์กระจกเนาะ ตอนนี้เวลาเราขับแล้วแสงเข้าเราก็จะมองเห็นได้ชัดตามปกติด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับสำหรับตัวกระจกทั้งสองแบบนะครับที่ผมติดตั้งแล้วก็แนะนำให้ดูในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับการติดตั้งแล้วก็แนะนำตัวกระจกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ทำการรีวิวตามคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ